สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าเพนนีมาพร้อมกับเสื้อชีฟองอัดพลีท เสื้อทรงแขนสั้นแขนระบายอะค่ะ คุณลูกค้าอัดพลีทรอบตัวค่ะทำให้ผ้าดูมีน้ำหนักทิ้งตัวแล้วใส่ออกมาเป็นทรงสวยนะคะ คุณลูกค้าเพนนีนำไซส์ M มาใส่นะคะเพนนีอกจริง สามสิบสาม แต่เสื้อรุ่นนี้อก สามสิบแปด ช่วงเอวจะอยู่ที่ สามสิบสอง นะคะ ช่วงต่อเอวนะคะ ต่อด้วยกุ้นนะคะ ชีฟองรุ่นนี้นำผ้ามาอัดพลีททั้งหมดเลยนะคะ นี่นะคะอัดพลีทเรียบร้อยแล้วแต่งด้วยผ้าลูกไม้นะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะด้านหลังจะเป็นซิปหลังให้นะคะ คุณลูกค้า รุ่นนี้รหัส หกเก้าหนึ่งแปดแปด นะคะเพนนีนำไซส์ สาม เอ็กซ์ มาให้ชมนะคะ คุณลูกค้า สาม เอ็กซ์ อก สี่สิบหก ช่วงต่อเอวที่ สี่สิบ ค่ะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า นะคะ คุณลูกค้านำไป แมทคู่กับผ้าสิ้นสวยนะคะ คุณลูกค้า ใส่ทำบุญใส่ได้หลายโอกาสค่ะ มีซิปหลังให้นะคะ คุณลูกค้า ช่วงต่อเอว ทรงกำลังสวยอะค่ะ ช่วงอกจะ สี่สิบหก นะคะ สาม เอ็กซ์ แอล หกเก้าหนึ่งแปดแปด สี่สิบหก นะคะ ช่วงอก สี่สิบหก ช่วงต่อเอวนี่อยู่ที่ สี่สิบ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า นะคะ ความยาวกำลังสวยเลยค่ะ คุณลูกค้านี่นะคะ รอบคอก็แต่งด้วยเชิงผ้าลูกไม้นะคะ ผ้าลูกไม้ไม่คันค่ะ ต่อหัวไหล่ด้วยนะคะ ช่วงไหล่แล้ว หัวไหล่นะคะ อัดพลีท ทรงแขนไม่ได้สั้นจนเกินไปนะคะ คุณลูกค้า บังช่วงท้องแขนให้นะคะ สวยหรูค่ะ ชายก็ต่อด้วยผ้าลูกไม้ค่ะ รุ่นนี้รหัส หกเก้าหนึ่งแปดแปด นะคะ มี สี่ขนาดอะค่ะ คุณลูกค้า ไซส์ M อก สามสิบแปด นะคะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล อก สี่สิบสอง ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล อก สี่สิบสี่ และไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล อก สี่สิบหก ค่ะ มีทั้งหมด สี่ ไซส์นะคะ สีขาวนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เพนนียินดีบริการค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ